ใสยังกระตาตะกะโตงอย่างเช่นเคยโอ้โหทั้งมวยเดี่ยวและก็สเต็ปสี่นะครับเมื่อวานนี้โอ้โห พลิกสนั่นหวั่นไหวนะครับโอ้โหเมื่อวานนี้คู่สุดท้ายนี่ เกร็ง เยี่ยวจะแตกอยู่แล้วนะครับสมาชิกวันนี้ก็เจอผมอย่างเช่นเคยสับศอกมวยไทยไมโอโคราชนะครับวันนี้ศึกมวยไทยพลังใหม่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับทีมงานกลุ่มพลังใหม่จัดไว้แปดคู่นะครับเราคัดมาให้เล่นเน้นๆสี่ตัวนะครับปิดท้ายด้วยมวยเดี่ยวอย่างเช่นเคยนะครับก่อนอื่นฝากกดติดตามเพจด้วยนะครับสับศอกมวยไทยช่อง YouTube ช่อง TikTok สับศอกมวยไทยครับอัปเดตข่าวสารมวยไทยอยู่ที่นั่นนะครับกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับใครอยากเข้ากลุ่มสับศอกมวยไทย วี ไอ พี ข้อมูลรู้ก่อนชาวบ้านชาวเมืองเขา นะครับสอบถามที่แอดมินได้เลย นะฮะ บอกว่าโอโคราชแนะนำมาไม่เป็นไม่ว่าจะเป็นเสื้อสวยๆกลุ่มฟังหูฟรีกลุ่มข้อมูลมวยฟรีๆนะครับบอกว่าโอโคราชแนะนำมาด้วยนะจ๊ะมวยรักมวยชอบศึกมวยไทยพลังใหม่สี่ตัวคัดมาให้เล่นเน้นๆสี่ตัว มวยรักมวยชอบตัวที่หนึ่งครับผมชอบไปที่เจ้าเพชรนฤมลสอนฤมลนะครับสีเสื้อของ เจ๊กฐินนะครับลูกสาวน้าหมายนั่นเองนะครับฝีมือสมอง ไอ คิว มวยอาวุธคมกว่านะครับเข้าไปก่อนออกตัวบางทุนนะฮะมวยรักมวยชอบตัวที่สองครับพลวัตเฟียสปทุม นะครับกระดูกการผ่านเบอร์มวยดีกว่าหัวจิตหัวใจดีกว่านะครับตรงข้ามรั่วๆหน่อยนะครับวันนี้เข้าไปก่อนนะครับ มวยรักมวยชอบตัวที่สามครับคมอาวุธนะครับคมอาวุธ เอส ที พี วังเจ้าเคนนะครับโอ้โห ต้นต้นหนักแรงลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยนะครับมวยรักมวยชอบตัวที่สี่ครับเบิกบานลูกเมืองเพชรเก๋าเกมกระดูกการผ่านเบอร์มวยดีกว่าแน่นอน นะครับ มวยเดียวใสยังกระตาตะกะโตง พลวัตเฟียสปทุมหัวใจใหญ่กว่าตับแน่นอนไม่ต้องกลัวครับเฮงเฮงรวยรวยทุกท่านสวัสดีครับ